สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะคลิปนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่วงลองของกันอีกแล้วนั่นเองนะคะทุกคนจะเห็นฉากหลังแบบนี้บ่อยๆนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะก็เลยไม่มีโอกาสที่จะแบบขึ้นไปถ่ายแสงธรรมชาติอะไรเงี้ยเพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะก็เลยอยู่ในสตูดิโอไปก่อนแล้วกันนะคะอยู่ในร่มนะคะแล้วก็มีแสงแบบส่องผ่านเข้ามาแบบนี้นะทุกคนใดๆก็แล้วแต่นะคะวันนี้จะมาลองนะคะเป็นลิปอีกแล้วนั่นเองนะคะของ 4u2 นะคะที่เขาหวีดกันนักกันหนานะคะว่าแบบเอ้ยดีงามอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะชื่อว่า 4u2 mineral tint oil นั่นเองนะคะทุกคนนี่นะคะมิวได้เป็นเบอร์ 06 มานะคะสีเดียวเลยนะคะทุกคนจะมาลองเนื้อให้ทุกคนได้ดูรวมไปถึงสีด้วยลองของลองสีแค่นั้นเนี่ยมันก็สั้นไปนะคะก็เลยจะเอามาทาดูกับลิปเนื้อต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่นลิป matte อย่างเช่นลิปอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเป็นไงบ้างนั่นเองนะคะสีเนื้อสีจะเป็นยังไงแล้วก็ทาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเนี่ยนะคะก็ไปชมกันเลยค่ะ โดยลิปที่มิวจะมาลองนะคะนั่นก็คือ 4u2 mineral tint oil นะคะทุกคนเบอร์ 06 นะคะชื่อว่า like a daimond นะคะทุกคนนะเห็นแบบ สีคือการเลือกสีมาเอามาสีเดียวเนี่ยค่ะมิวคิดว่าสีเนี้ยมันเราชอบที่สุดแล้วนะที่เคยไปลองมานะคะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเบอร์ 09 แล้วก็เบอร์ 12 นะคะที่เป็นโทนแดงที่ชอบแล้วก็ถ้าเป็นสีส้มสีนูดอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเบอร์ 1 นั่นเองนะคะที่เข้ากับสีมือแต่ว่าสีจะเป็นสีที่ชอบที่สุดก็เอามาลองเนื้อก่อนแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงถ้าชอบก็คือจะไปตำสีอื่นนั่นเองนะคะอ่ะมาแกะกันนะคะตัวนี้นะคะมิวซื้อมาจากวัตสันนะคะทุกคนราคา179 บาทนะคะเขาก็มีให้ลองอยู่ทุกสีเลยนะจ๊ะยังไม่มีสีไหนหมดนะแล้วมิวดูรีวิวมาคร่าวๆก็รู้สึกว่าเอ้ยมันชุ่มชื้นดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้เขาก็เหมือนฮิตลิปที่มันแบบเป็นเนื้อออยล์แล้วก็เนื้อที่มันชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเราไม่ใช่สายนี้เลยทุกคนก็เลย แต่ว่าอยากรู้ไงคะว่าเป็นยังไงก็เลยซื้อมาลองดูนะคะแล้วมิวจะบอกก่อนว่าพื้นปากมิวเนี่ยเป็นคนที่ปากไม่ค่อยแห้งหรอกเพราะว่าเธอทาลิปมันบ่อยมากแต่ว่าปากสีจะคล้ำนะคะตรงขอบเนี่ยนะแล้วก็อมชมพูนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะคล้ำตรงขอบแค่นั้นเองนะคะแพ็กเกจของเขานะคะจะเป็นประมาณนี้นี่ทุกคนโทนชมพูนั่นเองนะคะสีนี้นะ สีแพ็กเกจเขาสวยมากเลยทุกคนตรงฝาเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะกลิ่นเขาจะเป็นออกแนว ซูกัสรสผลไม้รวมทุกคนความสีนี้นะจ๊ะมันจะเป็นดอกโทนชมพูนูนๆนะทุกคนแล้วก็ คิดว่าเข้ากับปากมิวที่สุดแล้วอะนอกนั้นมันก็จะแบบชมพูไปหรือว่าอ่อนไปอะไรเงี้ยถ้าเป็นพูดถึงโทนชมพูนะคะ สีนี้ก็น่าจะดูเข้ากับมิวมากที่สุดแล้ว applicator เขาจะเป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะแล้วก็ เป็นแบบเอียงเอียงนิดนึงอะไรเงี้ยให้เราทาได้ง่ายๆนะคะแล้วก็มี รูปเป็นรูปหยดน้ำแบบนี้แล้วก็เป็นสีใสตรงนี้นะคะซึ่งชอบตรง applicator ตรงนี้มากเลย มันใสแล้วมันสวยดีอะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองมันทาที่ปากของเรากันเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าทาสวยมาก ชุ่มชื่นมากเลยทาแล้วปากดูชุ่มชื่นเลยทุกคน คือทาแบบเต็มปากเลยนะคะเพราะว่าสีมันอ่อนแล้วมันก็ถ้าทาแบบเบลอๆเกรงว่าจะไม่เห็นอะไรเพราะว่าปากมีค่อนข้างคล้ำด้วยนั่นเองนะคะ นี่ โอ้ยสีสวยมาก ชุ่มชื้นด้วยนะคะปากดูแบบอบอิ่มมาก เหมือนทาแบบลิปบำรุงไปด้วยแต่ว่ามีสีนั่นเองนะคะทุกคนสวยงามมากอ่ะนี่เลย โอ้ยดีอ่ะดูปากดูเป็นธรรมชาติ ทำให้ปากดูชุ่มชื่นนะคะน่าจะมีออยล์ของแบบสารสกัดต่างๆใช่ไหมโอ้ยชอบประทับใจสีเบอร์ 06 นะคะ แต่ว่าถ้าทาแล้วใส่แมสก็คือติดแน่นอนนะทุกคนติดแมสแน่นอนนะคะแต่ว่าทาธรรมดาทั่วไปถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยหรือว่าไปที่ที่มันแบบไม่ค่อยมีคนเยอะแยะเท่าไหร่เนี่ยสามารถทาก็ไปถ่ายรูปได้สวยๆแล้วก็ปากดูเป็นธรรมชาติจริงๆทุกคนเอาละทุกคนหลังจากที่เราลองกันไปแล้วเรียบร้อยนะทาแบบทาเดี่ยวๆนะเดี๋ยวเราจะมาลองลบสีเขาออกด้วยทิชชู่นี่แหละธรรมดานะมีคิดว่ามันไม่ได้ติดทนอะไรมากนักนะคะ นี่ ดูดซึมสีออกไป เกือบหมด <laughs> ลบออกง่ายนะทุกคน ไม่เชื่อลองดูอันนี้ก็ได้อะ เนี่ยทุกคน สีค่อนข้างที่จะลบง่ายนะคะแล้วก็ทาง่ายเกลี่ยง่ายนั่นเองเดี๋ยวมิวจะลองทาเป็นลิป matte ลงก่อนแล้วค่อยตามด้วยลิป oil นั่นเองนะคะทุกคนโดยลิป matte ที่มิวจะทานะคะจะเป็นของสุมาลีนั่นเองนะคะที่มิวเคยลองของกันไปแล้วนะคะถ้าใครยังไม่ได้ลองเนี่ยก็ไปลองกันได้นะจ๊ะทุกคนตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ 02 นะคะเป็นโทนชมพูคล้ายๆกันเลยนะจ๊ะแต่ว่าจะเป็นมาในรูปของลิป matte นะคะแล้วก็สีทึบกว่าเยอะเลยแล้วก็ติดทนกว่าเยอะเลยนะคะทุกคนทาเป็นแบบ พื้นปากลงไปก่อนให้มันแบบอบรอยคล้ำตรงนี้นะทุกคนคืออยากรู้ว่าแบบทาแล้วจะเป็นยังไงคลิปอื่นไม่ค่อยมีคนลองไงหรือว่าจะทาลิปสีนูดอื่นๆก็ได้นะคะคือไม่ได้เป็นต้องบังคับว่าแบบต้องทาสีชมพูนูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทาสีเนื้อสีอะไรไปก็ได้สีเข้มก็ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทาลิปออยล์เนี่ยตามลงไปนะคะว่า จะเป็นเยี่ยงไรนะคะก็คือตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> มาดูกัน นะคะหลังทาเสร็จแล้วนะคะความรู้สึกของมิวนะคะมิวคิดว่าตัวเนี้ยทาหลังจากทาลิป matte จะรู้สึกว่ามันทำให้สีของตัวเนี้ยชัดขึ้นนะคะเพราะว่าสีเนื้อ matte เนี่ยเขาเป็นสีชมพูด้วยนะคะแล้วทาตัวนี้ทับเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ตัวสีชมพูออกชัดขึ้นแล้วก็ แต่ว่ามีความเป็นประกายแวววาวนะคะแล้วก็ดูสุขภาพดี กว่าตะกี้นี้ที่แบบขอบปากจะคล้ำนิดนึงแต่ตัวเนี้ยสีลิปสีปากเราจะชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะกับลิปสีอ่อนลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวมินจะลองทาเป็นลิปสีเข้มบ้างนะคะของ 4u2 เหมือนกันเป็น 4u2 Harder Baby นะคะเบอร์ 18 นะคะ Pick a Brown นั่นเองนะคะทุกคนเป็นเนื้อ matte สีน้ำตาลเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรา มาทากันก่อนโทนน้ำตาลนะทุกคนเดี๋ยวอยากรู้ว่าถ้าเอาสีชมพูไปเป็นแบบ top ข้างบนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะยิ่งตื่นเต้นตัวนี้นะตอนเขาเซตตัวเนี่ยเขาก็จะแห้งไปเป็นแป้งเลยนะคะ จุกไม่ค่อยหลุดเหมือนกันเดี๋ยวลองทาด้วยสีชมพูนะคะทับนะคะว่ามันจะเปลี่ยนพื้นปากเรามากแค่ไหนนะคะ มันจะเข้มขึ้นมานิดนึงทุกคนเห็นไหมเราสามารถเอามาผสมปนเปกันได้นะคะไม่ว่าจะสีเนื้อแบบไหนนั่นเองนะคะเพื่อจะได้สีใหม่แล้วก็เนื้อใหม่ที่ดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะทุกคนลองไปเล่นกันดูได้แบบมิวเนี่ย นะคะทุกคน finish look ของเขาที่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณว่าเป็นคล้ายๆ lip gloss ไหม ลิปเนื้อครีมแบบชุ่มฉ่ำเลยนะทุกคนแต่ว่าไม่เหนียวปาก สบายปากมากนะคะรู้สึกว่าเนื้อนุ่มมากทุกคนลองเอาไปผสมกันได้นะคะทุกคนใช้ได้เหมือนกันนะคะจะได้สีใหม่ด้วยนั่นเองต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นลองเป็นเนื้อ matte แบบ stick มั่งนะคะเขาเรียกอะไรแบบแท่งทุกคนแบบลิปสติกนะคะนี่เป็นเบอร์ 4u2 เบอร์ 18 เป็นคันนะคะจะเป็นของ 4u2 You're My Baby นะคะชื่อสีว่าบาร็อกต้านั่นเองนะคะทุกคนจะเป็นนูดส้มแบบตุ่นแบบป่วยเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนี่เป็นลิปแบบเนื้อ matte นะแต่ว่าจะไม่ matte แห้งอะ matte ชุ่มชื้นอยู่ตัวนี้มิวทาเดียวๆแล้วค่อนข้างจะไม่รอดนะคะทุกคนเนี่ยป่วยมาก <laughs> แต่เมื่อเรามาผสมกับ Mineral Tint Oil แล้วเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไร จะออกเป็นแบบ ชมพูอ่อนลงนะคะ สีไม่เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ละพื้นปากนะนี่เห็นเลยว่าตัวนี้มันจะเป็นโทนแบบชมพูแบบอ่อน soft ขึ้นมากว่าในตัวแท่งนิดนึงนั่นเองนะคะเห็นไหมทุกคนบอกแล้วให้ไปลองเล่นกันดูนะคะสองตัวนี้ สวยเป็นแบบชมพู อ่อนลงมานิดนึงดูสุขภาพดีแบบ baby baby อย่างนี้ค่ะเอ้ย จริงทุกคนนี่ นะคะ สรุปนะคะว่าหลังจากที่เราลองmineral tint oil นะคะของ 4u2 ไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะอันดับแรกเลยก็คือรู้สึกว่าเนื้อเขาเนี่ยเกลี่ยง่ายทาง่ายมากๆเลยแล้วก็เบาสบายปากนะคะไม่หนักปากถึงแม้เขาจะบอกว่าเป็น lip oil ก็ตามทีนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันให้การบำรุงปากทุกคนเหมาะสำหรับคนที่ปากแห้งแบบแห้งมากๆเลยนะคะแล้วก็มีขุยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องกลัวเลยว่าลิปนี้จะทำให้ปากแห้งเพิ่มมันช่วยทำให้ปากเราดูชุ่มชื้นแบบเนี้ยแล้วก็ดูแบบดูมีสุขภาพดีนั่นเองนะคะทุกคนเหมาะกับทาออกงานมากๆเลยนะคะถ้าใครปากคล้ำนะคะก็แนะนำเป็นให้ทารองพื้นกลบขอบปากไปก่อนหรือไม่ก็คอนซีลเลอร์กลบขอบปากไปก่อนหรือไม่ก็ทาลิปสีนูดไปก่อนนะคะแล้วค่อย ตามด้วย Mineral Tint Oil ของ 4u2 ตามไปนะคะมันจะทำให้ปากของเราดูสีสม่ำเสมอกันมากขึ้นแล้วก็ดูสวยสุขภาพดีนั่นเองนะคะทุกคน ดีงามมากเลยมาคลิปแบบไม่นานนะคะแต่ว่าถูกใจสำหรับคนที่ชอบลิปชุ่มชื้นมากๆเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงคนที่ ต้องการหาลิปที่บำรุงปากด้วยแล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งนั่นเองนะคะแต่ถ้าพูดถึงความติดทนทุกคนไม่ติดทนเลยนะคะไม่ได้กันน้ำด้วยนะคะติดแก้วติดหลอดติดทุกอย่างนะคะที่ลิปมันไปสัมผัสนะลงไปถึงผมด้วยเนี่ยติดผมด้วยอะไรด้วยนะคะก็ระวังกันแล้วกันนะคะเวลาใช้นะตอนกินข้าวกินน้ำอย่างเงี้ยมันหลุดแน่นอนนะแต่ก็สามารถพกไปเติมระหว่างวันได้นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยชอบตรงที่เขาแบ่งโทนสีไว้อย่างชัดเจนนะคะเป็นสีชมพูเอยสีโทนส้มเอยหรือว่าสีโทนแดงเอยนะคะแต่ว่านิดนึงนะคะถ้ามีโทนสีน้ำตาลอย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยนะสำหรับสายฝอต่างๆนะคะที่ชอบโทนสีน้ำตาลนั่นเองนะคะอย่างเอาการเอาผสมกับสีอ่อนเนี่ยมันก็จะทำให้ดูลุคดูแบบ soft ลงดูหวานขึ้นนั่นแหละนะคะทุกคนแต่ถ้าเป็นสีเข้มนะมันก็ทำให้ดูแบบดู strong ดูเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะนี่จากสีชมพูแท่งเดียวแล้วเอามาผสมกับสีอื่นนะ ที่ลองของมาก็มีประมาณนี้นะทุกคนหวังว่าจะชอบนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ครับและบ๊ายบาย ลืมบอกถ้าอยากซื้อนะคะก็ลองไปดูกันได้นะคะที่วัตสันนะคะแล้วก็ออนไลน์ของ 4u2 นั่นเองนะคะทุกคนแท่งละประมาณ179 บาทนั่นเองนะจ๊ะ ถ้าใครชอบก็ไปตามๆกันได้นะคะทุกคน